การเปลี่ยนค่าสถานะรองของอุปกรณ์ให้ได้ออฟเทพๆและเราควรที่ต้องเลือกออฟแบบไหนดี หินเปลี่ยนค่าสถานะรองหาได้จากไหนบ้าง สวัสดีครับพบกับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับการเปลี่ยนค่าสถานะรองของอุปกรณ์เพื่อใครอยากได้ออฟอุปกรณ์แบบเทพๆเราก็สามารถมาเปลี่ยนเพื่อลุ้นหาออฟดีๆจากตรงนี้ได้ ถ้าออฟไม่ดีก็น่าจะต้องทำใจนะครับซึ่งในส่วนของหินเปลี่ยนค่าสถานะรองของอุปกรณ์เนี่ยตอนนี้จะมีแค่ระดับทั่วไปเท่านั้น แล้วจะได้รับจากการเติมก่อนอื่นก็ให้เรามาที่ร้านค้าก่อนเลยนะครับเขาจะอยู่ที่แพ็คอัปเดต season จะอยู่ตรงนี้นะครับแพ็คเปลี่ยนค่าสถานะรอง ราคาจะอยู่ประมาณ 550 บาทนะครับจะได้ 100 เม็ดด้วยกัน 100 เม็ดก็เหมือนการสุ่มได้ 100 ครั้ง หรือว่าเราจะไปซื้อจากตรงนี้ก็ได้นะครับร้านแบ็คคริสตัลแบบพรีเมียมเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับหินเปลี่ยนค่าสถานะรอง โดยใช้ 400 เพชรแบบพรีเมียม สัปดาห์หนึ่งเราจะซื้อได้ 3 ครั้งด้วยกันนะครับก็เพื่อไม่ให้มีหินเปลี่ยนค่าสถานะรองเยอะเกินไป ในส่วนของหินพวกนี้ก็จะมาในกิจกรรมด้านหน้า หรืออาจจะมาในแพ็กเกจรูปแบบอื่นเพิ่มเติม ซึ่งในส่วนของสายฟรีอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับส่วนในการที่เราจะเปลี่ยนค่าสถานะรองของอุปกรณ์ได้นั้น ก่อนอื่นเราต้องทำการตีบวกอุปกรณ์เนี่ยให้ถึง 12 ก่อนนะเราก็ไปตีบวกนะครับให้ถึง 12 ถ้าเราตีบวกอุปกรณ์ไม่ถึง 12 จะไม่สามารถกดเปลี่ยนค่าสถานะของอุปกรณ์ได้นะครับส่วนในการที่เราจะเปลี่ยนให้คุ้มเนี่ยส่วนมากก็จะแนะนำเป็นอุปกรณ์ที่ติดดาว เพราะว่าอุปกรณ์ที่ติดดาวแบบนี้นะครับมันจะเป็นออฟอีกระดับขั้นหนึ่งมันจะ drop ได้ยากมากกว่าอุปกรณ์ที่ไม่ติดดาว ก็โดยพื้นฐานในการที่เราจะเลือกตีอุปกรณ์ เราก็ต้องดูอุปกรณ์นั้นๆก่อน ว่าอันไหนเราจะใช้แบบยาวๆ ส่วนมากก็จะเน้นตามสายของตัวละครนะครับอย่างเช่นอ่ะผมไปเปลี่ยนของตัวละครของโนเอลแล้วกันนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นนี้ออฟซึ่งไม่ค่อยดี ไม่ตรงตามอุปกรณ์ที่เราจะเล่น และถึงแม้ว่าจะไม่ใช่อุปกรณ์ติดดาว แต่โนเอลต้องการค่าเจาะเกราะผมก็เลยตีบวกอุปกรณ์เซตนี้มาก่อนนะครับมาเพื่อเปลี่ยน ส่วนเราจะหาออฟไหนดี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสายของตัวละครเช่นกันนะครับถ้าเป็นสายโจมตี Attacker ส่วนมากเราก็จะเน้นไปทางค่า Critical Rate cri damage และก็โจมตีตั้งต้นของ status ที่ต้องการของตัวละครนะครับอย่างเช่น MATK อย่างยามิก็ต้องการเป็น ATK นะครับแบบนี้ให้เด่นค่าสถานะใดค่าสถานะหนึ่งไปดีกว่า เพราะว่าการที่เราได้เปอร์เซ็นต์มานั้นจะทำให้ค่า status ตรงนี้เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูก่อนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไปนะครับสู่เมนูการเปลี่ยนแล้วก็กดที่หิน ถ้าเป็นหินทั่วไปเนี่ยเขาจะเปลี่ยนทั้งหมด4ออฟเลยนะครับแต่ถ้าเป็นหินระดับสูงขึ้นมาหน่อย จะสามารถล็อกค่าได้ 1 ชนิด แล้วก็จะมีสิทธิ์การสุ่มนะครับจำกัดจำนวนนะส่วนถ้าเป็นหินระดับสูงเนี่ยจะล็อกได้ 2 ชนิดด้วยกันนะครับเลือกออฟที่เราต้องการแล้วก็กดสุ่มได้ แล้วก็จะมีสิทธิ์การเปลี่ยนแปลงสิทธิ์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะอยู่ที่อุปกรณ์ชิ้นนั้นๆนะครับเพื่อไม่ให้เราเปลี่ยนเยอะจนเกินไปนั่นเอง แต่ถ้าเป็นหินทั่วไปนะครับเปลี่ยนได้ไม่มีจำกัด เราจะเปลี่ยนเป็นพันเป็นหมื่น เพื่อให้ได้ออฟตามที่เราต้องการก็ได้นะครับซึ่งในการเปลี่ยนก็จะมีการเปลี่ยนแบบกดแบบครั้งหนึ่งหรือว่าเราจะตั้งค่าการเปลี่ยนแบบอัตโนมัติได้ เลือกออฟที่เราต้องการนะครับว่าเราจะเน้นออฟไหนเป็นหลัก เราอยากได้โจมตี เราอยากได้ SP สามารถเลือกได้ แต่นี้ก็จะเป็นในกรณีที่เรามีหินเยอะ ซึ่งในช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ฟังก์ชันอัตโนมัติสักเท่าไหร่นะครับ เพราะหินเราจะได้จากการเติมใช่ไหม <laughs> โอเคนะฮะก็กดเปลี่ยนไปนะครับ หลักๆก็จะเป็นพวกค่าคีแล้วก็ M Attack เปอร์เซ็นต์สำหรับตัวละครนี้นะครับโนเอลต้องการแบบนั้น ถ้าไม่ได้ค่าคีหรือ M Attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นตัวละครสายเวทอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าบางทีได้ใช้ แต่ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากเลือกเฉพาะออฟที่เราพอสามารถพอใช้ได้ก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องออฟแบบหวือหวาเวอร์วังอลังการ เราต้องหาออฟเท่านี้นะเปอร์เซ็นต์เท่านี้ ซึ่งมันจะยากเกินไปแล้วมันก็จะเปลืองหินแบบมากๆนะครับ ยิ่งเรามีหินเยอะเหมือนเกมเขารู้อะฉะนั้นกดแค่พอใช้ก็พอนะครับ ค่อยๆไปเปลี่ยนอันที่อื่นๆบ้างดีกว่านะครับ โอ้โห แต่ดูมาสายป้องกันทั้งนั้นเลย 5 ครั้ง เหมือนมาทำร้ายจิตใจกันชัดๆ มาอีกแล้วนะครับ Def SP เราจะเอาโจมตีเวท หินมีเยอะ แต่เราต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะเนี่ย อันนี้มีค่า critical นะครับ 3.4 แล้วก็พลังเวท เสียดายไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่ เอาจริงๆนะครับ แค่นี้ผมว่าก็ถือว่าพอใช้ได้แล้ว เพราะว่าถ้าเราจะเอา M Attack เปอร์เซ็นต์ไปคู่กับคีหรือไปคู่กับคี damage ให้ได้แบบนี้มันจะค่อนข้างยากนะครับ ให้อยู่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่ให้ดูตอนนี้นะครับ พลังโจมตีเวท 29,000 เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย ลองเปลี่ยนอีกสักหน่อยหนึ่งไหมเผื่อได้จะดีกว่าเดิม ไม่ค่อยแนะนำนะ แต่อยากได้ โจมตีเวทเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ก็ดูดีเลยนะครับ รอบนี้ได้มา 1.6%แล้วก็ค่าคีอีก 4.8 ถือว่าใช้ได้นะครับ แบบนี้เราก็ล็อกไปได้เลย เห็นไหมครับ การที่เราได้เปอร์เซ็นต์มาเนี่ย ตรงเนี้ยขึ้นมาหลายร้อยมากเลยนะ แล้วเรายังสามารถปลุกเสกอุปกรณ์ได้อีกด้วยนะครับ การที่ได้เปอร์เซ็นต์น่ะ เรายังหาหินปลุกเสกเพื่อเป็นเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันจะดันได้เยอะมาก ถ้าเราโชคดีได้ประมาณ 4%กว่าๆนะครับ อันก็จะยิ้ม เนี่ย อย่างนี้ 3%ก็ยิ้มแล้วนะครับ อย่างอันนี้คิเดี๋ยวผมก็จะเอาประมาณสักหินระดับกลางไปเลยแล้วกันนะครับ ใส่มาได้ 3.5 โอเคนะครับ สูงอยู่ และตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ไปอีกจึ๊บ22 ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าก็ยังได้นะครับ ตอนนี้เห็นไหมพลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้นมา 3895 กันเลยทีเดียวนะครับ โดยที่อุปกรณ์ยังบวกเท่าเดิมก็คือบวก 12 แต่แค่ออฟเปลี่ยนได้พลังโจมตีเวทเพิ่มเติมมา พวกนี้จะค่อนข้างเห็นผลนะครับในเรื่องการบวกค่า status ยิ่งเราเล่นเป็นสายๆมันจะง่ายกว่า การที่เราเล่นแบบไม่ตรงสาย หรือไม่ตรงตามอุปกรณ์ แต่อย่างน้อยๆการที่เราจะทำออฟนะครับเราก็ต้องบวก 12 ให้เรียบร้อย อันนี้ก็ถือว่าค่า status ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็พลังเพิ่มเติมมาอีกด้วยนะครับ จาก 55,000 เป็น 56,000 เกือบ 57,000 เลย ไหนๆก็ไหนๆอัปเกรดเลเวล100ไปเลยแล้วกันนะครับบึ้ม เราจะได้ status ตั้งต้น ตอนนี้ก็ 57,000 กว่าๆแล้วก็พลังโจมตีเวทนะครับอยู่ที่ 31,000 คี 65%เอาเรื่องเลยไหมเออนะครับและเหมือนกันนะครับถ้าเป็นพวกตัวละครแท้งเราก็ควรที่ต้องหาเป็น Def เปอร์เซ็นต์ยิ่งมี Def เปอร์เซ็นต์เยอะก็จะยิ่งดี แต่อันไหนถ้ามี SP Damage Res แล้วก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับพยายามทำให้ตรงสายของตัวละครนะครับอย่างชามี่เนี่ยต้องการเลือดเดี๋ยวผมดูก่อนว่าอันไหนเราพอสามารถเปลี่ยนแปลงได้บ้าง เพราะถ้าไม่คิดอะไรมากแค่ออฟพอใช้อะผมว่าก็เพียงพอแล้วนะครับอย่างเนี้ยก็ได้แล้วนะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเลือดเปอร์เซ็นต์ก็ตาม แต่ลองเปลี่ยนดูสักหน่อยดีกว่าเผื่อจะได้ดีมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะมีต้านคีกับ damage res เหมาะกับสายพวกตัวละครถึกแท้งถึงแม้ว่าจะมี 2 ค่าไม่ได้จำเป็น แต่เทียบกันเราไปรีเพื่อหาออฟมันเหมาะกับคนที่มีงบประมาณค่อนข้างสูงนะครับประมาณว่าถ้างบเหลือก็จัด <laughs> ถ้างบไม่เหลือก็ปล่อยผ่าน เพราะถึงแม้ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนออฟบางทีมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่ะแต่ลองเปลี่ยนดูหน่อยครับเผื่ออยากได้เลือดของน้องชามี่เพิ่มขึ้น มีไหมเลือดเปอร์เซ็นต์เฮ้ยได้เลือดมัน 1.3 แต่ออฟอื่นๆไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับอันนี้น่าจะพลังลดแต่ได้เลือดมาเลือดเปอร์เซ็นต์หนึ่งถือว่าบวกให้ค่อนข้างเยอะเลยนะมาลองเปลี่ยนออฟอันนี้หน่อยดีกว่านะครับปึ๊บปึ๊บเป็นค่าสถานะรองจริงๆพลังเวทเนี่ย 2.9 นี่สูงมากเลยนะครับเพราะว่าตัน 3% ถึงแม้ว่าบางตัวต้องใช้2ค่าแต่บางทีอยู่ไม่ถูกอุปกรณ์ก็จะค่อนข้างไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเราเล่นสายใดสายหนึ่งเราเน้นค่า status นั้นๆสูงๆใช่ไหมการที่เราใส่ให้ตรงค่านั้นจะ work กว่านะครับนอกจากเราจะมีอุปกรณ์เหลือเราอาจจะไปปรับ mix หลายเซตอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่นี้ผมขอลองเปลี่ยนดูหน่อยละกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะไหนๆก็จะเปลี่ยนละเผื่อจะได้ดีขึ้นหรือเผื่อจะได้แย่ลงแต่เน้นหลักๆก็คือหาค่าคีสักออฟหนึ่งก็พอช่วงแรกเราทำเป็นคีไปก่อนนะครับก็จะเล่นได้ง่ายมากขึ้นอันนี้มี damage res อุ้ยโจมตี 2.1 นะครับถือว่าได้อยู่ได้แค่ออฟเดียว <laughs> แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับของเวทเลือดเปลี่ยนไปนะครับอยากได้พวก critical และโจมตีมาป้องกันซะละสิสายเลือดสายป้องกันอยากให้ไปเป็นอุปกรณ์ที่บวกป้องกันมากๆอันนี้ได้โจมตีนะครับ 2.3 จะว่าดีก็ดีนะจะว่าไม่ค่อยดีก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าเราต้องไปหาคีส่วนอื่นค่อนข้างเยอะแต่ก็ถือว่าพอใช้ได้ถ้าไปเทียบกับอันอื่นๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่ามีอันไหนน่าเปลี่ยนบ้างออฟหลักสักค่าหนึ่งก็เหลือแล้วออฟรองด้วยก็จะดีนะครับอันนี้มีคีใช่ไหมอันนี้โจมตีคีเลือดมาเดี๋ยวลองสลับสับเปลี่ยนอันนี้ไปให้ตัวละครยามิใส่กันดูหน่อยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงจากตอนนี้นะครับพลัง 55,000 Attack 31,118 แต่เราจะมาใส่อันนี้นะครับโจมตี 2% ถอดก่อนแล้วก็ถอดของยามิปึ๊บแล้วก็มาใส่โจมตีนะครับปึ้มนี่เลยครับเห็นไหมเพิ่มขึ้นมามีความต่างนะถึงแม้ว่าจะลดคีแต่โจมตีก็จะสูงมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอีกอันก็เอาไปใส่ให้อีกตัวจะได้มีหลายๆเซตเน้นทำค่า status ให้แบบ balance balance แล้วก็ตัวแท้งตัวนี้เปลี่ยนออฟสักหน่อยนึง damage res 15นี่ถือว่าเยอะนะครับแต่อยากได้พวกพลังป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์มากโอ้ทำไมไม่ไปอยู่ตัวอื่นได้คีแล้วก็ได้พลังโจมตีขนาดนี้ผมว่าอันนี้มีแววเอาไปใส่ให้ตัวละครอื่นนะเนี่ย <laughs> ออฟดีอยู่ออฟดีอยู่ต้องใช้ไปก่อนสำหรับใน part นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับมาแนะนำแนวทางในการเปลี่ยนค่าสถานะรองของอุปกรณ์เพื่อให้เพื่อนไปเปลี่ยนกันดูแล้วกันนะครับเพื่อเพิ่มพลังเผื่ออยากจะได้ตัวละครเก่งมากขึ้นโหดมากขึ้นลองไปทำกันดูนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนกันสักเล็กน้อยยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ